สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูอำนวยแสงสว่างนะคะ หรือครูโป ซึ่งครูโปจะมาสอนวิชาภาษาไทยในชั้นป .หนึ่ง นะคะ ในชั้นป .หนึ่ง ของเราเนี่ยวิชาภาษาไทยเราจะใช้หนังสือเล่มที่เราได้รับไปแล้วนะคะ ก็คือเล่มหนังสือเล่มที่เราได้รับไปแล้วคือเล่มนี้เราจะใช้ในเรียนในวิชาภาษาไทยคือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย นะคะ จะเป็นหนังสือเรียนในวิชาภาษาไทยของระดับชั้นป .หนึ่ง เรานะนะคะเอาวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพยัญชนะไทย นักเรียนทุกคนเปิดไปในหน้าที่หกนะคะ จะเริ่มต้นด้วยเรื่องพยัญชนะไทย เดี๋ยวเราจะมาอ่านออกเสียงอย่างไรให้ถูกต้อง นักเรียนทุกคนมาเริ่มการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยให้ถูกต้องกับครูโบเลยค่ะ อ้าวพยัญชนะไทยตัวที่หนึ่งคือตัวอะไรคะ อ่าตัวนี้คือตัวอะไรคะกอ ไก่ ตัวกอไก่นี้เราอ่านออกเสียงในภาษาไทยว่ากอหรือกอไก่อ่านว่ากอตัวนี้คือตัวกอไก่นะคะ ตัวกอไก่กอไก่ อ่านว่ากออันนี้คือกอไก่นะคะอ้าวตัวที่สองตัวที่สองคือตัวอะไร ตัวนี้คือตัวขอไข่ นะคะขอไข่ อ่านว่าขอ ขอไข่ อ่านว่าขอ นะคะอ้าวตัวที่สาม ขอขวด อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ นักเรียนอย่าลืมอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะอ้าวตัวต่อไป คอควายอ่านว่าคอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ ต่อไปคอระฆังอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอนะคะคอระฆังนะ งองูอ่านว่างอ งองูอ่านว่างอ นะคะเอาตัวนี้ตัวอะไร จอจานนะคะจอจานอ่านว่าจอ จอจานอ่านว่าจอ อ่าชอชิง อ่านว่าฉอชอชิงอ่านว่าฉอ ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะตัวที่สิบตัวนี้คือตัวชอช้างชอช้างอ่านว่ายังไงชอช้างอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอ สำหรับวันนี้เราอ่านออกเสียงสิบตัวที่คุณครูพาอ่านในวันนี้นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยทั้งสิบตัวนี้มาให้ถูกต้องก่อนเนาะเราจำสิบตัวนี้ก่อนแล้ววันนี้คุณครูมีเกมสนุกสนุก มาให้นักเรียนร่วมเล่นเกมด้วยเกมนี้ผู้ปกครองที่บ้านช่วยได้นะคะเพราะว่าน้องยังเขียนคำไม่ได้เขียนคำสะกดคำยังไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขาเล่นเกมได้นะคะการบ้านสำหรับวันนี้เราเรียนอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยไปทั้งหมด สิบตัวจากสิบตัวนี้เรามาเล่นกับตัวอะไรดี เอาตัวแรกเลย ง่ายดีนะคะตัวนี้คือตัวอะไร กอไก่ เมื่อกี้คุณครูสอนว่ายังไงคะอ่านออกเสียงว่ายังไง กอไก่ กอไก่ อ่านว่ากออ้าวตัวกอไก่วันนี้เราจะ มาเล่นกับกอไก่ตัวกอไก่ โจทย์มีอยู่ว่า การบ้านนะคะ มีข้อเดียวเลยคือ ให้นักเรียน หาสิ่งของ ภายในบ้านที่มีกอไก่เป็นชื่อ กอไก่อยู่ในชื่อของสิ่งของนั้นๆนะคะในชื่อของสิ่งของที่นักเรียนไปหยิบมาต้องมีกอไก่ผสมอยู่ในชื่อนั้นด้วยเช่น อ้าวหยิบมาเลยไปไปเจอหมวกเออ หมวกใช่ไหม อ้าวใช่ หมวกเขียนยังไงหอมออัวกอ หมวก หอ มอ อัวกอหมวกอันนี้คือหมวกซึ่งมีพยัญชนะกอไก่อยู่ในคำว่าหมวก ไหนสะกดสิคะ หอมออัวกอหมวกมีกอไก่อยู่ด้วยนักเรียนก็หยิบหมวกมานะคะแล้วก็ ถ่ายรูปกับหมวกส่งรูปมาในไลน์ป หนึ่ง ของเราเป็นการส่งการบ้านเรียบร้อยแล้ว นะคะคุณครูก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยที่ถูกต้องอ่านอย่างไร จากที่คุณครูพานักเรียนอ่านไปแล้วนั้น สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ